สหกรณ์เริ่มแรกนะคะดำเนินธุรกิจ สินเชื่อธุรกิจ รวบรวมผลผลิตเป็นหลักนะคะแล้วก็สมาชิกเนี่ยนำเงินเนี่ย ไปทำกิจกรรมในส่วนของการทำนานะคะแล้วก็ประสบปัญหานะคะในปีพศสองห้าห้าแปดสหกรณ์มีสมาชิกที่มีหนี้ผิดสัญญานะคะถึงร้อยละเก้าสิบเอ็ด จากการประชุมสมาชิกที่มีหนี้ผิดสัญญาพบว่า สมาชิกที่เลี้ยงสุกรประสบปัญหาค่ะขายสุกรไม่ได้ราคา อาหารสุกรมีราคาแพงทำให้ขาดทุนจากการเลี้ยงสุกรจึงไม่มีรายได้พอที่จะมาชำระหนี้ได้สหกรณ์จึงได้มีการวางแผนร่วมกันกับสมาชิกเพื่อดำเนินโครงการเลี้ยงสุกรครบวงจรนะคะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต้นน้ำสหกรณ์จัดทำนะคะแผนการผลิตร่วมกันกับสมาชิกจัดรอบการเลี้ยงส่งสุกรเข้าโรงชำแหละให้ความรู้การเลี้ยงสุกรมีคุณภาพจัดหาอาหารสุกรและเวชภัณฑ์มาจำหน่ายให้แก่สมาชิก ส่วนกลางน้ำ สหกรณ์สร้างโรงชำแหละสุกรตามมาตรฐานของกรมปศุสัตว์โดย ผ่านการประชาคมในชุมชนนะคะและส่วนสุดท้ายคือปลายน้ำสหกรณ์ได้สร้างอาคารจำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละและวางแผนการจำหน่ายเนื้อสุกร ถึงบ้านนะคะในแบบ Delivery โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook นะคะเป็นการช่วย ส่งเสริมในการขายค่ะ
ก็เกิดผลดีหลายหลาย เพราะว่า อั่น อั่น อาหารก็ได้ซื้อในราคาต่ำกว่าท้องตลาด แล้วก็สหกรณ์เพิ่นก็ซื้อหมูในราคาสูงกว่า อั่น พ่อค้าเรา แล้วก็ อั่น ตาชั่งเพิ่นก็มาตรฐาน เฮ็ดให้มีรายได้เพิ่มขึ้นในครอบครัว สามารถเอาไปใช้หนี้ในสหกรณ์เราแต่ละ อั่น แบบว่าแต่ละสัญญาแต่ละสัญญานั้นได้ดีค่ะ เพราะว่าเราก็เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยเราก็มัน มันก็ดี มีรายได้ อั่น สามสี่เดือนก็มีรายได้ สามสี่เดือนก็มีรายได้ ไคกว่าอยู่ซื่อซื่อนะค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเคยเลี้ยงเลี้ยงผู้เดียวนะครับผมยังบ่ได้เป็นสมาชิกของสหกรณ์นะครับผม หัวอาหารเกิดปัญหาคือทุนทุนเราน้อยนะครับผม ต้องไปหยิบไปยืมจากแหล่งเงินทุนหม้องอื่นนะครับ ก็ถือว่าขาดทุนบ่ครับเลี้ยงหมูเชิงเดี่ยวคล้ายๆว่าเชิงเดี่ยวนะครับเพราะยามหมูใหญ่จั่งซี้ก็ ยากหาผู้มาจับนะครับผมถือพ่อค้าคนกลางมากดราคานะครับ ราคาก็ แล้วแต่สิคุยกันได้นะครับผม มาบวกลบกลบหนี้แล้วลูกหมูแหน่ค่าหัวอาหารหมูแหน่ก็แทบจะบ่เหลือนะครับผม ได้เข้าเป็น สมาชิกของสหกรณ์นะครับผมของเพิ่นนี่เพิ่นสิมีโรงแปรรูปให้นำนะครับผมที่ที่ผมว่ามันเป็นการดีนะครับผมลูกหมูเพิ่นก็หามาให้ครับผมยังมีหัวอาหารมาให้อีกนะครับผม เป็นของไอ้สหกรณ์นะครับผมที่ราคาที่เป็นกลางยุติธรรมนะครับผม ไอ้ราคาเลี้ยงสหกรณ์มานี่ก็คือการเงินเราก็บ่มีปัญหานะครับผมมีเงินพอได้ไอ้จับจ่ายใช้สอยเรานะครับผม มีเงินใช้หนี้เพิ่นนะครับผมที่บ่ได้เดือดร้อนนะครับผมเงินการเงินเพิ่นก็มั่นคงนะครับผมสำหรับสหกรณ์ครับ
สหกรณ์ส่งเสริมเกษตรกรพัฒนาจำกัด ได้รับจดทะเบียน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปัจจุบันมีสมาชิก แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เดิมมีปัญหาเรื่องสมาชิกไม่สามารถมาชำระหนี้ได้ตามสัญญา หลังจากดำเนินโครงการทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถส่งชำระหนี้ต่อสหกรณ์ได้ตามกำหนด ร้อยเปอร์เซ็นต์
สหกรณ์เราได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการเลี้ยงสุกร แก้หนี้แก้จนตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าหกศูนย์ นอกจากแก้ปัญหาหนี้ของสมาชิกแล้ว โครงการนี้ยังทำให้ปริมาณธุรกิจของสหกรณ์เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ ยี่สิบ ล้านบาท จากธุรกิจการจัดหาสินค้ามาจำหน่ายและธุรกิจรวบรวมผลผลิต และจากการที่สหกรณ์มีนโยบายในการจำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละในราคาที่ต่ำกว่าตลาดกิโลละ สิบ บาท ทำให้ประชาชนที่บริโภคเนื้อสุกร สามารถลดค่าครองชีพลงได้ นอกจากนี้สหกรณ์ยังสนับสนุนให้สมาชิกอบรมการแปรรูปเนื้อสุกรเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ไส้กรอก ไส้อั่ว แหนม หมูยอ เพื่อขายในชุมชนของตนเอง ทำให้ครอบครัวสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครอบครัว
มั่นใจในคุณภาพเนื้อหมูและการชั่งที่มีมาตรฐาน รวมทั้งราคาถูกกว่าท้องตลาดครับ
มั่นใจในคุณภาพเนื้อสุกรและการชั่งที่ได้มาตรฐาน รวมทั้งมีราคาถูกกว่าท้องตลาดอีกด้วยครับ
เหตุผลที่โรงเรียนเราเลือกใช้เนื้อหมูที่นี่นะคะ ก็คือในเรื่องของความสะอาดนะคะ แล้วก็บริการประทับใจ รวมถึงราคาที่เป็นมิตรภาพนะคะ โรงเรียนเราถึงเลือกใช้ที่นี่ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับอาชีพนะคะสหกรณ์ก็จะมีการลงทะเบียนค่าใช้จ่ายนะคะอบรมโดยสหกรณ์ก็จะจัดหา วิทยากรนะคะมาให้ความรู้ สมาชิกนะคะ ส่วนตัวก็จะอบรมเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตผลผลิตภัณฑ์ จากเนื้อสุกรนะคะปัจจุบันก็จะขายในชุมชนค่ะ ก็มีรายได้ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะทำให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มมากขึ้นและก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
โครงการนี้ธกสก็จ่ายเงินกู้ไป สิบสอง ล้านบาทนะครับธกสก็คำนึงถึงว่า หนึ่งมันเกิดขึ้นจริงได้ไหมสองประโยชน์ที่ได้รับนะ ครบวงจรไหมนะครับว่าประชาชนได้ประโยชน์ยังไงสมาชิกได้ประโยชน์ยังไงแล้วก็ ตัวสหกรณ์เองได้ประโยชน์ยังไง และสุดท้ายก็ธกสก็จะได้ประโยชน์ด้วยหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ดูนะครับสหกรณ์มีความตั้งใจมาก มันเป็นการจัดการทั้งต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำ นะครับทุกคนมีความเข้มแข็ง สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการก็สามารถชำระหนี้ได้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับเท่าที่ดูก็สมาชิกทุกคนก็มีความสุขดีครับ และสหกรณ์ก็ชำระหนี้ได้สมาชิกก็ชำระหนี้ได้ เป็นโครงการที่ดีมากโครงการหนึ่งครับ
ในสหกรณ์แห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในสหกรณ์ที่เรามีหน้าที่กำกับดูแลการดำเนินงานรวมถึงการส่งเสริม การทำอาชีพของสมาชิกต่างๆ โครงการ ส่งเสริมสหกรณ์ส่งเสริมสมาชิกสหกรณ์เลี้ยงหมูเพื่อแก้หนี้แก้จนนั้นเป็นโครงการที่บูรณาการกับ หน่วยงาน หลายหน่วยงานในพื้นที่นะครับ โดยปศุสัตว์ ดูแลในเรื่องของการเลี้ยงหมูให้ได้คุณภาพ แล้วก็เรา ใช้แบบของกรมปศุสัตว์ในเรื่องของนำมาสร้างโรงชำแหละนะครับ สาธารณสุขมาดูแลในเรื่องของ มาตรฐานเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความสะอาดอะไรต่างๆนะครับ กรมส่งเสริมสหกรณ์เองสนับสนุนงบประมาณ ผ่านโครงการที่รัฐบาลให้งบงบประมาณมานะครับ โดย ให้มาซื้อ รถบรรทุกห้องเย็นแล้วก็ห้องเย็นเพื่อที่จะให้การผลิตมีศักยภาพ การจำหน่ายเนื้อหมูต่างๆ แล้วก็ประสานกับเอกชนทั้งหอการค้าทั้งอะไรต่างๆทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ แก้ไขปัญหาของสมาชิกสหกรณ์ที่เลี้ยงหมู แล้วก็ผู้บริโภคได้บริโภคเนื้อหมูที่สะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ ก็ โดยทั่วไปเดี๋ยวนี้สินค้าเนื้อหมูก็จะจะเริ่มติดตลาด แล้วก็เป็นที่ต้องการของคนทั่วไปครับ
โครงการส่งเสริมการเลี้ยงสุกรแก้หนี้แก้จน ซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญร่วมกับสหกรณ์ส่งเสริมเกษตรกรพัฒนาจำกัดนะครับ เป็นการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับองค์กรนิติบุคคลซึ่งเป็นของเกษตรกร ดั้งเดิมนั้นเกิดจากการที่ต่างคนต่างซื้อต่างคนต่างขาย มาเป็นการรวมกันซื้อรวมกันขายนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาการเลี้ยงสุกรของเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์แห่งนี้ โดยการดำเนินการนั้นเราจะเน้นหลักไปที่สามมิติด้วยกัน ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดก็ได้นำผลของการดำเนินการโครงการนี้ไปขยายผลต่อในส่วนของการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อนะครับ ซึ่งเราส่งเสริมกับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปทุมราชวงศานะครับในการที่จะสร้างโรงงานชำแหละโคเนื้อลักษณะเช่นเดียวกันกับ โรงงานชำแหละเนื้อสุกร แต่ว่าเราไปทำเป็นในผลิตภัณฑ์โคเนื้อแทนนะครับ ในการนี้กลุ่ม เลี้ยงสัตว์ ปทุมราชวงศานี้ก็ได้กู้เงินนะครับจากโครงการชุมชนเศรษฐกิจสร้างไทยของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาปทุมราชวงศานะครับวงเงินสิบล้านบาท เพื่อหนึ่งนำมาจัดสร้างนะครับสิ่งปลูกสร้างโรงโรงชำแหละนะครับและระบบสาธารณูปโภคต่างๆที่จำเป็น อีกส่วนหนึ่งก็ มาไว้ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ นอกจากนั้นก็ยังกู้เงินจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรวงเงินหนึ่งล้านบาทมาใช้ในการ หมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจไม่ว่าจะเป็นรวมซื้อรวมขาย ซึ่งก็จะสามารถสร้างผล ประโยชน์และก็สร้างรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกร ซึ่งเลี้ยงโคเนื้อในบริเวณอำเภอปทุมราชวงศาและอำเภอใกล้เคียงได้เป็นอย่างดีครับ